ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Phoopa นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับกับฆาตกรที่มีชื่อว่า The Ghoul ครับหรือว่าคาเนกินั่นเอง โดยตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ผมทดลองใช้คำว่าลองซื้อมาเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสนุกแค่ไหนหรือว่า skill จะเป็นประมาณไหนนะโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill คร่าวๆนะครับของคาเนกินะครับโดย skill เนี่ยจะมีชื่อว่าความสะพรึงตาเดียวนะครับก็คือคาเนกิเนี่ยเขาจะมี การใช้หนวดนะ <laughs> พุ่งไปเกาะสิ่งต่างๆครับแล้วก็สามารถจิ้มเซอร์ได้จิ้มเซอร์แล้วหลังจากจิ้มเซอร์เนี่ยคาเนกิจะเข้าสู่สถานะเหมือนเกี้ยวกาดนะครับก็คือโหมดเกี้ยวกาดนั่นเองทำให้จากหนวดเนี่ยปกติมีสองเส้นนะครับในการที่จะใช้กระโดดไปมานะครับกลายเป็นสามเส้นนะครับแล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปนะครับจะเป็นทางด้านของ add-on แดงครับหน้ากากยามูรินะครับก็คือเมื่อ คาเนกิเนี่ยจับแขวนเซอร์นะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยที่อยู่ห่างออกไป สี่สิบ เมตรเนี่ยกรีดร้องครับแล้วก็เผยตำแหน่งเป็นเวลา สาม วินาทีครับโดยการที่จะใช้ add-on นี้ได้เนี่ยคาเนกิต้องอยู่ในโหมดเกี้ยวกาดนะครับหรือว่าเราต้องจิ้มเซอร์ก่อนนั่นแหละ ครับโอเคต่อมาครับกาแฟสดครับทำให้ความเร็วในการพุ่งของคาเนกิเนี่ย เร็วขึ้นนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับ perk ครับ ทางด้านของ perk แรกนะครับผมจะเอาเป็นทางด้านของพละกำลังอำมหิตนะครับหรือทืบไม้ไวนั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าคาเนกิเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแพ้แผ่นไม้พอสมควรครับต่อมาครับสวิตช์ของคนตายครับ perk ตัวของเกมครับแขวนคนหนึ่งแล้วก็ล็อกเครื่องหนึ่งเครื่องครับเป็นเวลา สามสิบห้า วินาทีนะครับต่อมาครับเสาขาวครับแน่นอนครับแขวนปุ๊บเครื่องที่มีความแรงเยอะสุดระเบิดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับแขวน perk สุดท้ายครับก็คือ perk ความหวาดกลัวติดเชื้อนะครับเมื่อเราตีเซอร์จนล้มนะครับ จะทำให้ผู้รอดชีวิตคนอื่นเนี่ยที่อยู่ในรัศมีความกลัวเนี่ยกรีดร้องนะครับแล้วก็เผยตำแหน่งเอาไว้หาเซอร์ครับเอาไว้ combo กับที่ว่าพอเราตีเซอร์ล้มปุ๊บเราก็พุ่งไปเพื่อจิ้มทำให้ทำให้เซอร์เนี่ยติดบาดเจ็บไปก่อนนะครับโอเคส่วนเครื่องเซ่นหรือ offering เนี่ยผมก็เอาไปมั่วๆนะโอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map เลยครับ โอเคครับเข้าสู่ด่านโอ้โหด่าน ขอบคุณครับ <laughs> ตายิ่งทั่วๆอยู่ ทีนี้โอบาวุ่นกันเลย ผมยิ่งตาทั่วๆอยู่ ไม่มีคนเนี่ย เจอแล้วครับซ้ายมือหนึ่งตัว เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ไอ้นี่เหรอ ผมเศร้าใจเลย เออเอ้า เอ๊ะ หรือผมเอา add-on มาผิด เอ่อ ผมเอา add-on มาผิดเหรอหรือยังไง นี่แน่นี่แน่ ทำไมผมกินไม่ได้อ่ะ ทำไมผมจกเลือกเขาไม่ได้อ่ะ เฮ้ยโอ้โหมีเปิดตู้ด้วย เอาจนเครื่องนี้เสร็จกันได้ เฮ้ย หนึ่งทีไปก่อนสรุปจะได้กินไหมเนี่ยเลือดเนี่ย อุ้ยอืม นี่แน่นี่แน่ เออจบได้สักที กระจายความเจ็บปวดไปก่อนนะ ไม่ได้ครับฮิวเอออุ้มก่อน คือเสาขาวอยู่ไหนครับ เสาขาวจะได้ใช้ไหมเนี่ย เออไม่ได้จะลงห้องวี <laughs> ผมไม่ได้จะลงห้องวีนะ พอเขาฮิวกันละ ไปฮิวกันตรงไหนเอาช่วยกันละ อ้าวไม่ถึง ตาแรกก็อย่างนี้แหละมึนๆหน่อย ยังไง วันนี้มันยังไง โดนนะครับ มีเสาขาวเนี่ย โอเคอย่างน้อยมีเสาขาว จิ้มไปก่อน เอ้าไม่โดนเฉย เอ้าไม่ถึง ตายยาก ตายยาก ไม่มีตายยาก แล้วก็จะหลอกตายยากไม่มีตายยากอีก ไม่เป็นไรครับสาวขาวข้างบนก็ได้ ตายยากตายยาก อุ้ยใจเย็นนะเครื่อง ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ เฮ้ยอืมเปิดตู้ เดี๋ยวพังบูนครับ กระโดดดึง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  กระโดดดึงดึงกันเลยทีเดียว นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยโอ้ย เลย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 ผมกระโดดเลยกระโดดเลย ทำให้เรามีคนได้ไหมนะ ผมกลับไปเอาคนเดิมดีกว่า ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เพราะเขาฮิวกันละ เอ้าผมโดนอะไรอ่ะ อ๋อกระโดดเอยกระโดดเร็วเหรอ ผมโดนในกระโดดเร็วแน่เลย จะตันตู้ชัวร์ รายการนักนะ ไม่เจอคนครับ เจอแล้วครับฝั่งนี้ อ้าวไม่โดน โดนจิ้มไปก่อน โซนอย่างไกลเลยเราก็ไม่ซ้ำเฟสด้วยนะ นี่แน่ มีเสาขาวไหมตรงนี้จำไม่ได้ข้างบนน่าจะมีบนบ้านอ่า จำไม่ได้เหมือนกันว่าคนนี้แฝงเสาขาวไปยัง โดนระยะไกลจิ้มไปเลย กระโดดไม้ครับ โดดนี่ เรียบร้อยโดน ตายยาก ไม่มีตายยากโอเคเราลืมผมลืมว่าไม่มีตายยาก ผมก็ไม่ซ้ำด้วยนะไม่รู้เพราะอะไร จะเอาแต้มเต็มกันหรือไง รอยเท้าอยู่แถวนี้ ผมเจอแล้วครับ อ้าวไม่ถึง นี่แน่ เราจะกลับไปช่วย ระยะหมดก่อน อ้าวติดอย่างนี้ ผมตีเลย โอ้ไม่ทัน อุ้ยอืม นี่แน่นี่แน่ ไปครับไปแขวนกัน สาวขาวเลยแล้วกันไม่รู้ว่า จำไม่ได้แล้วคนไหนไม่ได้แขวนเหลือหนึ่งคน นี่แน่ มันเปียก เฮ้ยไม่ทัน เออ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 วืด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  ถ้าจำไม่ผิดคือล่าสุดเขาอยู่แถว ซ่อนตู้เหรอ นั่นไง โอ้ยอืม นี่เนี่ยหลายรอบแล้วนะหลายรอบนะขอกินเลยละกันเอาไม่จิกอ่ะ ไม่จิกให้ผมอ่ะ ผมเศร้าใจนะทำไมไม่จิ้มให้ผมอ่ะ ผมปั่นเครื่องนี้อยู่ด้วย ผมมั่นใจแล้วผมมั่นใจผมจะตีแล้ว ใจนิ่งซะด้วย เพราะอ้าว ไม่สนแล้วผมจะตีแล้ว โอ้ยอืม อ่ะชี้หน้าด้วย ถึงรุ่นชี้หน้า ไม่เป็นไรครับ อย่ามาสอน <laughs> อย่ามาสอนเกษตรทารากระโพกนะ การที่คุณใช้สเต็ปนี้ ขึ้นข้างบนไปแล้ว นี่แน่นี่แน่อ่าแล้วผมเจอแล้วคนสุดท้าย แอบเหรอ ผมชอบหาเซอร์ไม่เจอด้วยด่านมองรอยเท้ายากมาก ผมไม่คนตาถั่ว ไม่ถั่วธรรมดาถั่วถั่ว สวิตช์คนตายขึ้นตรงนี้เฮ้ยอีกาขึ้นแถวนี้ปะ อยู่ตรงไหนนะ ประเด็นคือ ตาถั่ว ตาถั่วถั่ว มีบูนอยู่ด้วย พังบูนไปก่อน ไม่แต่เขาไม่น่าจะวิ่งวิ่งไปไกลนะ หรือแอบแถวนี้แหละแค่ผมมองไม่เห็น นั่นไง เฮ้ยผมลืมจิ้มก่อน ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ได้ ข้างหน้ามีไม้ครับหนึ่งอันต้องพับครับ ต้องพับครับ อืม นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยครับ ลงไปแขวนเลย เรียบร้อย จี จี ครับ เราไปจัดการเจ้าตัวแสบที่ชอบตันตู้เรากันดีกว่า ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วไม่รู้ คานไปไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจออะ ผมมาไม่เจอ โอเคเจอแล้วครับ อยู่กลางไม้พอดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าโมลี่กันดีกว่า กลางๆเลยครับ เฮ้ย ผมเจอ ผมเจอ ผมโดนด่าเข้าไปแล้ว เขาคงไม่ได้ว่าผมนะ โอ้โห คอเด็ด คอเด็ดปากดี ผมเจอคนปากดีแล้วทุกคนเขาบอกว่า report นะครับ จะ report แล้วก็ get ready สำหรับการโดนแบนนะครับ แล้วก็ idiot ไอ idiot แปลว่าไอ้โง่อะไรประมาณเนี้ย เอาละคอนเทนต์มาหาถึงตัวนะ อยู่ดีๆก็มีคอนเทนต์เข้าถึงตัว